กลับเนินเทตัวกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ผมวันนี้มาพบกับ Call of Duty Modern Warfare สาม ภารกิจที่ สอง แล้วผมก็แล้วก็เล่นในระดับยากสุดๆเลยนะผมนั่นก็คือ Veteran นะครับ ไปเลยเลยนะครับ หลังจากภารกิจที่แล้วถล่มแจม ภารกิจนี้ก็เป็นการถล่มเรือดำน้ำของลุงตุ๋ยนะครับ แอบซื้อมา
Three one, guidance systems are back online.
โอ้ย
Standing by with a full payload of J NAMs, requesting clearance.
เสียง คุกกี้ โอเค หลังจากเคลียร์แล้ว
Lightning three one, you are cleared to engage.
Breaking the hard
Ready to engage ครับ
T O T five seconds.
ความมันก็อยู่ตรงนี้แหละนะ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆจริงๆ สมัยก่อนนี่แบบสุดยอดแล้วนะสำหรับผมคือ number one แล้วเกมเนี้ย
In position. S D V Team four, this is Metal zero one, radio check in the blind, over.
นะฮะ ลอง ต่อมาคือ Battlefield นะครับ Battlefield สาม สมัยนั้นนะครับ
Roger zero one, we have you five by five.
โอเคว่าทำไมเสียงมันดังอีกแล้วเช็ค audio เอาช่างมัน
Base
เถอะ
line Echo secure.
มันไม่
We have execute authority.
ไม่ได้ดังอะไรมาก
We're one minute out.
นะครับ Hunter Killer นะครับ
Copy that.
ผม
Just don't start the party without us.
รับบท เป็น Frost นะครับ คน เดิม
Almost through.
นะครับผมที่อยู่ในหน่วย Sandman นะครับผมอยู่ในหน่วย Sandman นะครับผมอ่า สแมนคนเดิมเพิ่มเติมคืออยู่ในน้ำนะครับ
Primary entry point is open.
ไปถล่ม เรือ
Stay tight. Easy to get separated down here.
ลุงตุ๋ยนะ ครับผมแล้วก็ควบคุมมันมานะครับควบคุมเรือลำนี้แล้วก็ทำลายเรือข้าศึกนะครับโคตร ไอ คิว แบบสามร้อยนะเป็นหลักจุดจู่โจมแบบสุดยอดนะฮะตอนนี้เราอยู่กับไอ้ดุนลอยน้ำแซบๆเลยทีนี้มันฮะบรรยากาศภายในน้ำก็อืมหลอกหลอนสยองขวัญยิ่งกว่าหนังผีหนังเกย์อีกไปลุยกด W push ดันใช้เมาส์คุมนะฮะกด A ใช้ เอ ดี เลี้ยวไม่ได้ต้องใช้เมาส์นะฮะ
They can't work that out. Nothing we can do for them now.
มันจะแบบขัดขัดหน่อยนะสำหรับคนที่แบบชินกับปุ่ม เอ ดี อะไร เงี้ย
Two nine five degrees, three hundred meters to link up.
อ่า อันนี้ใช้เมาส์นะครับผมแต่ สำหรับผมเล่น
Metal zero one, I got you on the tracker.
มานานแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะ ฮะ
Roger, approaching rendezvous.
แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดบางคนแบบว่าไม่ถนัดก็จะรู้สึกแบบขัดขัดแหละต้องต้องทำใจนะเกมมัน เก่า
SEAL team should be up ahead. I see them.
แต่ภาคใหม่ภาคใหม่มีไหม
Subs on the move. Intercept window is closing fast.
ที่แบบใช้ เมาส์ หลังๆก็เริ่ม ใช้ปุ่มนะครับผมถ้าเป็นภาคใหม่อะนะฮะถ้าเป็นภาคภาคใหม่ๆเลยมันจะใช้ปุ่มด้วยนะครับ
Roger that. Lead the way. Watch your sonar. Russians are laying mines.
โอเคดูโซน่าด้วยข้างหน้ามีตุ้มๆนะมาเป็นลูกตุ้มเลยโดนทีคือตุ้มโอเค
Eyes on your sonar. Mine. Keep it steady.
ไป
Right, right.
ไว้ไว้ let's go let's go ทำไมเมาส์มันอืดจังเลยระเบิดสี่ลูกดำไป
Got another mine.
เคลียร์
Clear.
ปึ๊บ
Power down, here we go.
ดับเครื่องมีบางอย่างเข้ามา
Target approaching.
พบไอดอลสิบสอง นาฬิกา
Oscar two, eight o'clock.
ยิงเข้ามาทางหน้าเราตุ้มตุ้มแตกแซบๆนี่เรือดำของลุงตุ๋ยที่เราต้องไปคุมมันนะฮะแล้วก็ใช้มันเป็น
Steady.
ในการยิงทำลายข้าศึกนะฮะโคตรแจ่มนะครับผมโคตร ไอ คิว สามร้อยล้านนะครับผมแต่ว่าภารกิจนี้จะยากจะยากหน่อยนะเพราะว่าศัตรูมันจะใช้ ลูกซอง
Wait until she passes.
นะครับ ส่วนตัวตัวเราก็จะใช้ปืน เอ พี ห้า กับปืน ยู เอส พี นะครับผมปืนพก ยู เอส พี นะครับผมแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาผม
Okay, go.
นะฮะลุยต่อเลยช่วงไหนผมเงียบไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าเราเล่นระดับยากสุดนะไม่ได้เล่นระดับง่ายๆ
Planting.
Frost, plant the mine on the sub.
ใครที่ไม่ใช่สายมันมันมันง่ายๆนะผมจะรู้สึกแบบ ขัดใจเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ชอบด้วยนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับผมเพราะเพราะผมอยากเล่นระดับยากอะยากสุดอะเอาจริงๆผมเล่นระดับยากสุดมาสิบปีอะเกมเนี้ยเล่นมาจบสิบรอบอะ
Mine's armed. Clear out. Good job. We'll prep the exfil.
เล่นจนจำอะสนุก
Going explosive.
นะสนุกจริง เล่นแบบ มันๆปกติ
Overlord, this is Metal zero one.
ทั่วไปมันมันเบื่ออยากเล่นอะไรที่มันแบบ
Sub is surfacing.
ท้าทายแล้วก็
Commencing assault.
การเคลื่อนไหวแบบ
Roger zero one, continue to primary objective.
สมจริงนะฮะ
We need control of the sub's missiles.
มันรู้สึกสนุกกว่าท้าทายกว่านะมันลุ้นกว่า มาขึ้นมาแล้วจากวันนี้ไอ้ดุนอีกแล้วครั้งนี้ไอ้ดุนบินชนตึก เรียบร้อยไอ้ดุนมิซานระเบิดตึก แซบๆเลย เรือดำน้ำโผล่แล้วของลุงตุ๋ย ลุงตุ๋ยแอบซื้อมา แซบๆเลยจังหวะนี้ไปขึ้น ลูกน้องเฮาไปไหนอะ ถอดหน้ากาก ปึ๊บ
Hatch opening!
ลุยลุยลุย
Contact coming out of the hatch!
วิ่งไปวิ่งไป โอเค ให้ลูกน้องมันเคลียร์ส่วนเราก็
Frag out!
ยืนนิ่งๆหล่อๆเท่ๆ โอเคไหม
Clear, head down.
ลง
Secure!
เช็ค
We'll hold topside!
เมาส์เร็วมากเกมมันเก่าฮะเกมเก่าๆเมาส์มันจะชอบเร็วนะมันไม่ได้เหมือนภาคล่าสุด
Frost.
หรือภาคใหม่ๆเลย
All unknowns are hostile.
นะ มันจะรู้สึกแปลกๆหน่อยเพราะว่าเกมมันเก่าแล้วนะจริงๆปรับได้นะแต่ผมไม่ปรับเพราะว่าพอปรับปุ๊บมันจะรู้สึกแปลกๆเลย <laughs> ความรู้สึกแปลกหมดนะ แต่ไม่เป็นไร ลุยเลย ค่อยๆไปด่านนี้มีลูกซอง โอ้ยกะโหลกแตก โดนถีบยัดหน้าขนาดนั้น let's go ลุย ลวง ไอช่วงจังหวะชะเง้อออกไปนี่แหละเสียวสุดเพราะว่าข้างหน้ามันจะมีลูกซอง เช็ค ดีนะที่เช็คก่อน โจะ อย่าวิ่งตัดหน้าดีไซแมน เมื่อกี้เห็นขา เคลียร์แล้วมั้ง ลุงแซงแมงเคลียร์ยัง ผมไม่กล้าไปเลย เสียวมันเป็นฐานแคบอันตรายมาก โอเคแซงแมนเคลียร์แล้วขอบใจมาก ทุกก้าวต้องระวังมันคือระดับยากสุด
They're going to scuttle the sub. We gotta move now. Frost, take point.
เอาตรงๆนะ เอ็ม พี ห้า ที่เล่นในเนื้อเรื่องอ่ะแม่งโคตรแรง นะ ยิงสองเมกะแตกแล้ว แถมยิงคมด้วย เออเออติดติด โอเคอะ เลเซอร์เลเซอร์ ข้างหน้าลูกซอง เนี่ยผมจะ game over เพราะเงี้ย Sandman ไปอยู่หน้าเนี่ยแล้วผมกำลังยิงอยู่อะช่วยได้เยอะจริงๆผมจะ game over เพราะเงี้ยหลายรอบจริงเรื่องลูกน้องเนี่ย friendly fire บ่อยมากเล่นเกมนี้ friendly fire เป็นเรื่องปกติ แต่โดนทีเจอทีนี่แบบหงุดหงิดหน่อยนะ นำเลยลุงไป ไป เคลียร์ไว้ เอ พี ห้า จริงๆปืนมันแรงนะถ้าหลับถ้าเล่นเนื้อเรื่องอ่ะปืนมันแรง สองเม็ดแตกหัวเม็ดเดียวก็แตก
We have to get to the bridge!
ยิงแบบทีละเม็ดได้ จริงๆผมเอาลูกซองเลยนะแต่ผมอยากตามเนื้อเรื่องไม่อยากเปลี่ยน เว้นแต่มันไม่ไหวจริงต้องใช้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงว่าแล้วมันชอบมาตัดหน้าลูกจะหมดไอแมนกล้วยกะ ไอแมนเอ้ย เคลียร์ไหม ตรงนี้ศพเป็นกอง เคลียร์ ไปวิ่ง
Hold position at the door!
รอรอ เตรียมระเบิดระเบิดปักกระตู ระเบิดบักดอ
Okay, put a
บิชิงบิชิง
charge on the door.
แปะระเบิดบึ้มบึ้ม พร้อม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  โอ้ย ปืนพกเร็วกว่าเว้ย เรียบร้อย เคลียร์
Area secure.
เอาเตรียมตัวหากุญแจเลยลุง นี่อยู่นี่
All right, I got the launch keys.
โอเคได้แล้ว launch key
Overlord, this is Metal Zero One.
กุญแจ
I send checkpoint Neptune over.
สตาร์ท จุดแห่งความหายนะ
Roger zero one, copy Neptune.
พร้อมแล้ว ทีนี้ก็เตรียมใส่โค้ด
I have the missile key, and I'm accessing the launch codes now.
missile key นะฮะ เริ่ม ทำการบึ้มบั้มได้
Grid coordinates follow. Tango Whiskey zero five six six two eight.
ศูนย์ห้าหกหกสองแปดใส่ไป confirm ไหมลุง
Coordinates confirmed.
โค้ด confirm จัด
Firing on Russian A in thirty seconds.
ไปครับ เอาเรือขโมยเรือของข้าศึกมาแบบแบบเอามายิงใส่พวกกันอะ โคตรเจ๋งอะจริงๆเป็นไอเดียที่แบบมีมานานแล้วแต่ว่าแบบถ้าโดนทีก็คือหัวไหม้อะบอกเลย
One, turn.
นะ
Overlord, missiles armed and launched.
กด เรียบร้อยใช้ missile และ
Roger.
ยิงใส่ข้าศึก
SEAL team is in position for exfil.
Go, go!
<laughs> โคตรชอบอะภารกิจเนี่ย ไปเลย ลง วู้ เอ้ย ไปเลยพี่น้อง ยิงไอ้ดุนไปแล้ว ขับยาวจังหวะนี้ เอ้ยแม่ง ระวังระวัง บึ้มบั้มอย่างกับ Transformer ผมนึกว่าไมเคิลเบย์มากำกับ ดีไซน์มาแล้วเว้ยโอ้ย ไม่เป็นไรเว้ยเราคือพระเอก โอ้ยแม่งบึ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งยิง ไอ้จ่าขับรถนี่แหละเฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่ต้องยุ่งปืนพกเร็วกว่าไอ้น้อง ยิงไม่ทันช่างมันเถอะ <laughs> ขับเรือขับเรือไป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  แป๊บเดียวภารกิจนี้แป๊บเดียวจริงๆ โอ้ย ไมเคิลเบย์มากำกับไงวะเนี่ย แต่ชอบนะสมัยก่อน โอ้ ลุย พอเรามารับแล้ว ให้ไวเลยจังหวะนี้ Hell yeah วู้ มารับแล้วจังหวะนี้ ขึ้นไปเลย มารับแบบรวดเร็วจอดแบบฉุกเฉิน ไปให้ไวเลย จบแล้วภารกิจ easy ครับจังหวะนี้ภารกิจสำเร็จ
Roger, Metal zero one.
โอ้ โคตร มัน
Missile strikes confirmed on multiple Russian hard targets in your A O.
โคตรหนุก แต่เวลาเล่นระดับยากสุดนี่คือ แบบ
All primary threats neutralized.
มันรู้สึกท้าทายดีนะครับผม
Good work, team. That's one for the books.
ขอบใจมาก Overlord วันง่ายๆ Overlord Sandman เปลี่ยน จบภารกิจแล้วผมไว้เจอกันภารกิจหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมท่านผู้ชมอย่างผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคจะไปกันดีๆเจอกันคลิปหน้า สวัสดีสวัสดีครับ
All friendly call signs. We are no longer on the defensive.
อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยนะ
I repeat, consolidate and counterattack.
This is O D A Foxtrot! The Russians are disengaging! We got them on their heels!
Beyond the jagged edges of war, there were still Russians who rejected Makarov's lunacy. Men willing to stand against the tide.
Price, we've got vital signs, but they're weak. Soap won't last without proper attention.
He's a hard bastard. Trust me, he'll make it.
We're picking up inbound signatures.
We've got company.
It's Makarov. He's tying up loose ends. Who's your best man?
Yuri, ex-Spetsnaz. Only man I know who hates Makarov more than you.
Get him. They'll use the ridgeline for cover and fly in from the south.
How do you know?
It's what I do.